อะไรนะพร้อมัผมยถกังยังวนแดีทุก้การจัดคอเสร์ตคงนี้ท <co ld> ี่นดะ็คือเป็นครั้งแรกเลยครับที่มาจัดท um ันเดอรดงว่ารู้สึกตื่นเต้นแล้วก็แบบดีใจที่แบบจะได้จุ คนดูเยอะขึ้นคนจะได้มาดูแบบเราเยอะๆเพราะว่าเห็นเขาบ่นไปว่าเฮ้ยมันมันเล็กเกินอะไรเงี้ยครับก็ดีใจแล้วก็จริงๆงานวันนี้ก็เหมือนเป็นงานมาร่วมเฉลิมฉลองวันเกิดผมรอบ30ปีของผมด้วยครับก็ใช่ยักษเยงอยงอีกวันนึงก็นับอยู่ตอนนี้ยังยีงยิบเก้าอยู่ครับใช่มันก็แบบพอดีเป๊ะเลยครับที่เป็นครั้งแรกที่จัดตามตรงวันเกิดเลยครับ คือ,อ,อมันเป็นของหิเศษสำหรับฟอร์ไหมของขวัญไหมก็เป็นของขวัญด้วยครับแล้วก็เป็นบทพิสูจน์ด้วยว่ามันก็หนักจริงๆครับเพราะช่วงนี้ก็มีแบบถ่ายซีรีส์แล้วก็ต้องทําคอนเสิร์ตด้วยครับมันก็เลยแบบชนกันไปหมดเลยก็เลยแบบหนักจริงเดือนนี้หนักมากๆครับเป็นการทดสอบตัวเองไปในตัวด้วยฮะยอดพิเศษไหมว,ว่าปีนี้เนาะมันเกิดเราก็ฉลองของเป็นแต่ ใ,นน <nem ot> ใช่ใช่ใช่พิเศษมากๆเลยครับเพราะว่าเ <mm <ot> <mm <ot> นี่ยก็เป็นครั้งแรกเลยครับที่แบบร่วมฉลองวันเกิดแล้วก็จัดคอนเสิร์ตไปด้วยก็เพลงในคอนเซปต์เนี้ยมันก็จะเป็นแบบยุคที่แบบรวมเอาช่วงเวลาที่มันเป็นวัยรุ่นแล้วก็เด็กๆแล้วก็กวกัยแบบผู้ใหญ่แล้วครก็ต้องมานประมาณห้าสิบเพลงเลยครับแม่ขาดทุนนะเนี่ยห้าสิบเพลง สามสิบอ่าไม่แน่ครับไม่แน่ลองนับดูแล้วแต่ว่าที่มาอุมยเกอาจจะแสบสปอยไม่ได้แต่ว่าเด็กต้องบอกว่าเด็กเด็กนะรัได้จะยังไม่ตั้งแต่เริ่มฟังเพลงอะครับตั้งแต่เริ่มช่วงเริ่มฟังเพลงใช่ครับเพราะว่จริงเราก็คือ ใช่ก็ฟังฟังเพลงเยอะครับเพราะว่าแบบแต่ละแนวเพลงมันก็จะมีสเสน่ห์ของมันแต่ละแนวอะครับเราก็ชอบฟังไปเรื่อยแล้วก็ชอบฟังลย์ลิสต์คนอื่นครับเวลานั่งรถไปแล้วเขาเปิดเพลงต่างๆเราก็แบบเฮ้ยจาเพลงมาฟังแล้วเวลาเราฟังมันก็จะคนละแนวกันเลยเวลาเล่นเพลงบแบบมาล็อกเลยอยู่ดีมาซึ้งมาอะคูสติกแล้วก็มันจะสวิงมากอะอันนี้คือเราจะทั้งหมดเอง แล้วก็ทีมทีมด้วยคับเพราะว่าครั้งเนี้ยคือครั้งก่อนเนี่ยเป็นคอนเสิร์ตท,ที่ผมเอาสนองตันหาสนองนี้ตัวเองหลักๆเลยคือเลือกเพลงอะไรมาอยากเลือกอะไรมาเลือกเลือกเกสอะไรมาเลือกหมดเลยบางคนแบบผมไม่ได้สนใจเลยว่าคนจะจะแบบอินหรือเปล่าผม, in, ลผมอินเพลงไหนผมอินหันหาแสงก็คือหิวแสงแลวไม่ใช่ไม่ใช่ ก็คือคือมันหาหาทางแสงสว่างเสมอครับดวงอาทิตย์ก็เหมือนแบบความหวังอะไรอย่างเงี้ยใช่ชีวิตมันก็ต้องมีความหวังครับมีใช่หิมแสงคิดอะไรก็พูดไปอีกอย่างเดียวทุกคนเขพักแบบวันนี้มีวันมันมอดแบบอืมอแบ้เหรือเปล่าตอนแต่งหน้าก็คาดหวังว่าทุกคนต้องถามแน่นอน อาจจะมีหรือไม่มีก็ได้ครับแต่ว่าถ้าไม่มีเนี่ย,ยงานต่อๆไปอาจจะต้องมีแน่นอนเพราะคนเรียกร้องเยอะม,มากฮะได้ฮะอการเตรียมตัว <c oughs> ที่จะเป็นชายจูงที่สมสงทีรัเาคิว่าเราเตรียมอะไรก็ไมเพราะวเนนจจริงๆแล้วก็ก็เรียกได้ว่าไม่ไม่ค่อยเตรียมตัวเลยครับเพราะว่าพอพอ พอทํางานแล้วเนี่ยประมาณ25ผมเริ่มรู้สึกว่าเวลามันผ่านไปเร็วมากจริง,รงๆแล้วอะ่ะภาวานาทุกวันนะว่าอย่าเพิ่งถึงเลย30อะ่ะยังไม่ได้ทําอะไรในสิ่งที่ตั้งเป้าเอาไว้หลายๆอย่างนะบางทีมันมันก็ฉุกละหุกมากๆเลยตอนคือ,คอตอนต่างกันมากนะเวลาตอนเด็กๆอะ่ะผมก็จะแบบเอ้เมื่อไหร่จะถึงปีใหม่ใช่เมื่อไหร่จะอายุเท่านี้เมื่อไหร่จะ ถึงปีใหม่สักทีอยากฉลองปีใหม่แล้วก็แบบผ่านอายุผ่านไปเรื่อยๆแต่ว่าพอโตขึ้นน่ะมันเหมือนว่าเออเราเรา,เรามีภาระที่ต้องทำแล้วอยากทำให้มันเสร็จภายในอายุ30สิบเนี่ยก็มีหลายเรื่องเลยครับที่แบบว่าไม่ได้ตามเป้าอะไรเงี้ยครับโอ้โห <c oughs> ได้ไหมนะครับอาจจะไม่พอจะต้องปล่อยให้มัน ชีวิตมันไหลไปไะฮะครับแรู้สึกไงพี่บบแล้วนนเป็น่ที่ีกั้ทุกคนยังมองเปนแบคุกคุณก็นับไป29.1ก็ได้ไม่ต้องนับ30แต่คนยังมู่ก็เปี่น้องกอ่าก็ก็ก็จริงๆทุกคนมีความเป็นเด็กในตัวแหละครับก็คือความเป็นเด็กก็คือความฝันของเราหรือว่า เป้าหมายหรือว่าสิ่งเล็กๆที่ทำให้เรามีความสุขได้มันอยู่ในตัวเราอยู่แล้วครับแล้วก็แบบว่าก็ดีใจที่แบบเห็นผมเป็นอย่างนั้นเป็นแบบยังเป็นเด็กแล้วก็ยังทําในสิ่งที่ชอบยังมีความสุขกับสิ่งเล็กๆอยู่ครับก็ก็ดีใจครับยินดีฮะท่านู้อง <c oughs> การสิ่งที่ประสบความสำเร็จก่อนวันที่เราเจะก้าวสู่สามสิบือครับสิ่งที่ประสบความสําเร็จก่อนนะครับก็ก็เป้าหมาย เหมือนเดิมครับม,มีมีที่อยู่ที่ดีแล้วก็แบบครอบครัวก็มีความสุขแล้วก็แล้วก็มีมีหมาคือบ้าหมาอย่างมีหมาก็ได้มีแล้วฮะแล้วก็แบบน้าแบบทั่วไปมีมีอะไรกินดีอะไรเงี้ยสบายแล้วก็ไม่มีสุขภาพแข็งแรงครับแล้วก็อาจได้ทํากิจกรรมที่ชอบก็ได้ทําแล้วครับมีที่ปั้นเซรามิกอยู่ที่บ้านก็ก็ได้ทําแล้วตอนนี้ชีวิตก็รู้สึกว่าสําเร็จ ในระดับพื้นฐานแล้วครับผมผมจ้องจ้องทุกคนตลอดเวลาตอนที่สอมว่าเอ๊ะทำไมวันนี้ผมเลิกตอนนี้แล้วจะมีใครมา้อมอีกไหมนะาหรือว่าจะมีเกสที่เราไม่รู้หรือเปล่าอะไรเงี้ยผมก็เลยเตรียมของขวัญะไรให้กูด้วยอบไม่ได้เตรียมเลยบอกคือเวลาเร็วมากไม่ได้เตรียมอะไรเลยครับคือนั่นแหละ โช,โชว์นี้แล้วกันคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตนี้ก็เป็นของขวัญให้กับตัวเองแล้วก็ให้กับคนดูทุกคนนะฮะสิ่งที่อยากให้เกิดขึ้นในวันจุดนี้ปัจจุบันเลยอ,อยากให้โชว์สองวันนี้มันดีแค่นี้ตอนนี้โฟก,กัสแค่แค่นี้เลยครับใช่มีกูนะคะหลังจากสามสิบไปแล้ว,ลเ,วเป็นมีข้าแบบในชีวิตน,น้องเลยนะเออก็ทุกวันนี้ก็ ก็รู้สึกว่ามีความสุขดีแต่ว่าอยากอยากอยากไปทำงานที่ด้านด้านงานปั้นง่ด้านงานศิลปะงานออกแบบมากขึ้นถ้าเกิดเราเราสามารถมีเวลาแบ่งเวลาได้แล้วเราไปพาร์ทนั้นอ่ะอยากมีงานแกลเลอรี่งานจัดแสดงนิทรรศการอะไรเงี้ยแล้วก็เราใช่อีซิมิชันครับแล้วก็เราสามารถทำพาร์ทการแสดงไปด้วยผมว่าอันนั้นก็คือโกแบบ ใหญ่ๆเลยที่ที่ผมอยากทำอะนะแสดงว่าไม่ได้หมอะแค่แบบแค่การปั้นงอนเราอาจจะทำที่ปั้นกระถือใช่ใช่ใช่ครับทั้ใช่ก็คืองานงานอย่างเช่นถ้าเกิดมีคอนเซปต์คอนเซปต์หนึ่งอะไรเงี้ยแล้วเราไปจัดแล้วเราก็เอาเอาทักษะการปั้นหล่อไปทําได้อาจจะไม่ใช่เซรามิกก็ได้ครับอาจจะเป็นการหล่อชิ้นงานชิ้นหนึ่งมาหรืออาร์ตทอยหรือว่าอะไรก็ได้จริงจริง เป้าเนี้ยคือเป้าที่ก่อน30ที่ผมจะอยากทําให้สําเร็จนะแต่ว่ามันมันคงจะไม่ไม่ไม่สำเร็จในในปีที่30นะครับเพราะแต่คาดหวังว่าปีต่อไปมันอาจจะต้องเกิดขึ้นนะครับตอนแรกที่มาคือเราอยากไปจากทีมหมอ A ไปทีมเวสต์เนะว่าทีมเเราความสามารถได้ดีอ่าใช่ถ้ามันทำด้วยกันได้ก็ดีครับแสดงว่าาจะมีมือใหม่ต่อไปไหมีครับมีมีครับตอนนี้ก็คุยคุยกันไปแล้วว่าว่า ว่าจะมีแน่นอนเพราะว่าในช่วงที่มองแบบว่งจารบอลลูนเนาะมันน่าจะเป็นช่วงที่แบบเหมือนช่วงูด้วยเราเรามองว่าจะย่ทีนเร็วๆนี้ไหมยอยู่ที่อยู่ที่คนมองครับถ้าเกิดเขาเขาใจรอนก็อาจจะช้าหน่อย <c oughs> อาจจะ <c oughs> <c oughs> <c oughs> มองไปเลยครับอาจจะ ปีนี้ครับปีนี้ปีนี้อาจจะมีอุ้ยอุ้ยอาจจะอาจจะเร็วไปหรือเปล่าไม่รู้แต่ก็ปีนี้นา้ใช่ครับใช่ครับปีนี้ปีนี้มีครับใช่ครับจริงแล้วคุณทัพี่ได้สงสารจะทำบ้านมาอันนี้อันนี้เป็นเป็นกล้องไลฟ์เหรอครับโอ้โหพีบอกว่าเอ๊ะพี่หินเขาจะมีอะไรปวดปล่าอะไรหรือเปล่าเนี่ย นี่ก็ยังไม่รู้เพราะว่าเพราะว่าเขาก็คือช่วงซ้อมเนี่ยไม่ไม่ได้เจอกันเลยครับมาเจอกันเมื่อเมื่อวานนี้เมื่อคืนเขาก็มาดูตอนตอนรันทูครับตอนรันทูช่วงท้ายครับครับผมก็ก็เหมือนแบบฮึกเหิมไม่รู้ฮึกเหิมมาจากไหนอาจจะไปฮึกเหิมมาจากบอร์ดิสแลมนะแล้วก็เยี่ยวเยี่ยวอ่ะอาถ่ายรูปเชียร์อัพคุณอยู่นะนก็ได้เอาหรอครับโอ้เยี่ยมเลยฮะเยี่ยมจักรวาลจักบ้านนะครับ ใจีัวลูสุสดอ่าีรักหนุที่บวาังนขอคุณมากเลยฮะจิงดีมากครับเมัมมี่ไหมครับีมมนะครับ, <c oughs> มมรบก็ลูกจะสามสแล้วนะ <c oughs> มมีบางคนก็ก็อยากให้ตั้งใจเรียนนะครับ <c oughs> ครับผมก็ขอบคุณมากๆ,ๆเลยครับที่แบบซัพพอร์ตนะครับโอเคอีกนิดนึงใกล้แล้ใกล้จะถึงแล้วแฟนๆต้องเตรียมอะไรบ้างเตรียมใจเตรียมความสนุกเตรียมพลังอย่งไรบ้างคือ <Okay. S 1> ต้องบอกว่างานครั้งนี้จริงๆเราก็ไม่ได้พูดว่าเป็นคอนเสิร์ตด้วยซ้ำเป็นปาร์ตี้อยากให้ทุกคนเตรียมแรงแล้วก็เตรียมใจมาสนุกกันใครใครลุกขึ้นเต้นในพาร์ทที่เต้นได้ก็อยากให้ลุกมาเต้นเลยฮะใช่ครับบอกว่าแต่งตี้นะเรา ได้เต็มที่มากครับยางยางเลยเพราะว่ายังไม่ถึงวันเกิดฮะไม่ทวงหรอกรอหรอใช่ใช่ไม่น่าไม่น่าพลาดนะไม่ต้ังไม่ไั้ตั้งตารอเลยตาแข็งเลยเอ อ๋อดอกดอกพลรวันแล้วกันดอกกระวันสองใต่องใบค่ะฮะอีกแอ็กอีกแอ็กอีกแอ็กอ่ะนี่ละกันเพราะขอบคุณขอบคุณทุกคนจริงๆครับที่ที่สนับสนุนผมคือ ไม่สามารถเกิดเรื่องนี้ขึ้นได้เลยนะถ้าเกิดไม่มีทุกคนนีคืออันนี้จริงๆครับเพื่อรู้สึกว่าคือพาผมมาได้ขนาดนี้ให้ผมเห็นทุกอย่างที่แบบไม่คิดว่าจะได้เห็นครับมันมันสวยงามมากๆเลยครับขอบคุณมากๆเลยที่ยังอยู่ตรงนี้ครับแล้วก็ผมก็สัญญาว่าผมก็ถ้าเกิดสิ่งที่ผมทำอยู่อ่ะทำให้ทุกคนมีความสุขผมก็สัญญาว่าผมจะทำอย่างเต็มที่ที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับครับน มานะ